สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับช่องอ๊อกซี่พาตะลุย
ออกซี่พาตะลุย ก่อนจะไปดูคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของออกซี่ แล้วไปดูคลิปกันเลยจ้า
วันนี้อ๊อกซี่พาทุกคนมารีวิวกันอีกแล้วนะจ๊ะนี่เราได้รับพัสดุมาอีกแล้ว อันนี้ก็คือเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันก็คือแบบอ๊อกซี่สั่งมาคืออยากทานมากทนกระแสไม่ไหวจริงๆ กรีดแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูลุ้นไปพร้อมๆกันเลย ว้าว นี่ คือแบบ ทนกระแสไม่ไหวจริงๆ คือผักอบกรอบนั่นเองนะจ๊ะผักอบกรอบของพิมรี่พาย
คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าคะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะให้ดูคือเขาแบบห่อกันกระแทกมาให้อย่างดี นี่ทุกคนคือห่อใหญ่มากคือแบบห่อใหญ่มากสั่งมาปริมาณห้าร้อยกรัมเลยห้าร้อยกรัมเลยเราบอกว่าได้เยอะจริงๆนะทุกคนคือแบบ น่าจะได้หลายชนิดอยู่นะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันเลยนะนี่เราก็ฉีกได้เลยเขาจะมีที่แบบให้เราฉีกฉีกออกมาแบบนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดู อ่ะฉีกออกมาแบบนี้ คือแบบอันนี้เราเพิ่งสั่งไปอ่าเมื่อวันก่อนคือแบบของมาถึงแล้วเพราะว่า เราสั่งกับตัวแทนสมุทรสาครเนาะนี่เลยของเขาก็คือจะเป็นถุงซิปแบบนี้เอาไว้พอเรากินไม่หมดทานไม่หมดก็เก็บได้เหมือนเดิมอ่ะ กลิ่นผักมาเต็มๆเลยเดี๋ยวเราจะมาดูแบบว่ามีผักชนิดอะไรบ้างชนิดไหนบ้าง ตอนนี้เราก็เทใส่ถ้วยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะมาล้างมือแป๊บหนึ่งนะทุกคน อันนี้คือเราได้รับพัสดุมาเราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วแล้วก็ล้างมือให้สะอาดนะจ๊ะ ก็คือผักของเขาก็จะมีเป็นแบบนี้เลยมีเป็นกล้วยเป็นแบบนี้ อ่ะต่อไปฟักทอง ให้ดูฟักทองนี่ขนาดนี้เลย ชิ้นก็คือแบบชิ้นใหญ่มากเลยนะอาจจะมีแบบแตก แตกเล็กน้อยบ้างก็คือ ก็คือแบบได้ได้เลย อ่ะ ถั่วฝักยาวเนาะเมื่อกี้แล้วก็อันนี้เป็นเห็ดเห็ดหอมนะทุกคนนี่เม็ดมะม่วงหิมพานต์มาให้ก็คือเม็ดใหญ่มาก อ่ะน่าจะมีเป็น บีทรูท บีทรูทนะทุกคนอันนี้อาจจะแตกนิดนึงแล้วก็ อันนี้มันฝรั่ง อ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มมาลองชิมที่อันนี้นะฟักทองเราจะบอกแบบ texture แล้วก็จะบอกรสชาตินะ อื้อหือเสียงคือแบบ กรอบมาก สัมผัสแรกเลยมันจะเหมือน มันฝรั่งทอดมันฝรั่งอบกรอบอะไรแบบนี้เหมือนขนม ขบเคี้ยว รสชาติมันจะออกมันมัน มันมันเค็มๆหวานหวานๆมีกลิ่นฟักทองด้วยอันนี้ถั่วฝักยาว เดี๋ยวมาลองชิมกัน คือแบบ เหมือนขนมมาทุกคนเหมือนขนมสแน็คแจ็คอะไรแบบเนี้ยกรอบๆเลยมันๆนี่ อันนี้คือเด็กก็กินได้นะทุกคนพิมรี่พายบอกว่าเด็กกินได้เด็กฟันเพิ่งเกิดให้แทะให้ให้แบบหั่นให้กินเลย อ่ะให้มาจับ อ่ะให้น้องให้น้อง ไปแล้ว ถั่ว ฝักยาวอร่อยมากมันจะแบบเออหวานหวานมีความหวานอะไรแบบนี้มาที่กล้วยบ้างกล้วยนี่คือแบบเอออยากรู้บ้างเอยอยากรู้มากว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกัน อือหือ กล้วยกรอบ กรอบๆใช่ไหมแล้วก็จะมีความเปรี้ยวๆตามด้วยเค็มนิดๆเค็มแบบนิดนึงนิดเดียวเท่านั้นแหละ อืม รสชาติอ่ะจะเหมือนกล้วยทอดปกติแต่ texture มันจะแบบกรอบกว่า กรอบแบบ ร้อนอ่ะ อืมกรอบ กรอบสนั่นฟันพื้นเลย นี่ อันนี้เป็นเห็ดหอม นะเป็นเห็ดหอมเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันก็คือแบบ อยากทานมากอันนี้คือไม่รู้ว่าแบบรสชาติมันจะเป็นยังไงเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองชิมกัน อือหือ มันจะมี กลิ่นของเห็ดหอมเนาะ รสชาติรสชาติมันจะมันๆคือทุกอย่างรสชาติจะมันๆแต่มันจะมีกลิ่นเห็ดหอมขึ้นมาเข้าใจปะ รสชาติมันจะแบบ มันแต่จะมีกลิ่นความหอมของเห็ดขึ้นมาเออ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองชิมเป็น อ่าถั่ว ถั่วอันนี้คิดว่าอันเนี้ยคิดว่าน่าจะแบบถั่วปกติเลยคุ้นเคยเพราะว่าถั่วแบบอบอะไรแบบเนี้ยอบแห้งเพราะเราเคยกินมาอยู่แล้วน่าจะเป็นรสชาติเหมือนแบบ ปกติ อืมมันมีความมันๆเค็มๆอร่อยนะ หอมหอมมัน ทานเพลินอันนี้นะทุกคนมันฝรั่งเป็นมันฝรั่งนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันน่าจะแบบมันๆเหมือนเฟรนช์ฟรายอะไรแบบนี้แต่อาจจะกรอบกว่า มันฝรั่งดี มันฝรั่งคือดีมาก คือแบบ มันจะมีความ กรอบความเค็มเหมือนเฟรนช์ฟรายแต่แบบไม่ได้หอมเหมือนเฟรนช์ฟรายเข้าใจปะ มันมีความมันอร่อย ใครที่แบบ อยากลองทานต้องต้องไปลองหาซื้อมา อ่ะ อันนี้อันนี้บีทรูทเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกัน มันจะมี texture แรก กลิ่น มีกลิ่นหอมน่าจะเป็นกลิ่นของบีทรูทเหมือนตีขึ้นจมูกนิดนึง มันๆเหมือนชนิดอื่นเลย อ่ะทุกคนขออนุญาตหยิบกระเจี๊ยบแป๊บนึง คือมันอยู่ล่างมากเลยอ๋อด้านบนนี้ก็มี นี่อันนี้คือกระเจี๊ยบคือแบบกระเจี๊ยบชิ้นใหญ่มากนึกว่าเล็บไดโนเสาร์ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันก็คือเกิดมาไม่เคยกินกระเจี๊ยบแบบ แบบสดๆหรือว่าที่เขาขายตามหมาล่าก็ไม่เคยกินนะอ่ะเดี๋ยวจะมาลองชิมกัน
อร่อยไหมครับ
<laughs> อ่ะมาลองชิมกัน อืม กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบเนี่ยจะเหมือนอันเนี้ยถั่วฝักยาว เหมือนกันเลยอืม เขาจะมีเม็ดกระเจี๊ยบด้านในด้วยเห็นไหมทุกคน มากินกัน อืม กรอบมาก มันเหมือนเป็นแบบผักแปรรูปที่เอามาอบกรอบอะไรแบบนั้นคือแบบดี กล้วยอร่อยนะเอาจริง กล้วยก็กรอบมาก มันมีบางร้านที่เราแบบ เคยไปสั่งมาก่อนหน้านี้ ก็คือกล้วยคือหยาบมากจ้าแต่กล้วยอันนี้คือกรอบ ส่งเร็วมากหนึ่งวันถึง อืมคำสุดท้ายขอเป็นนี่ละกันเนาะทุกคนเป็นถั่วฝักยาวจ้า อือ
ไม่รู้
อ่ะเดี๋ยวให้น้องเข้ามากินด้วยนะจ๊ะ ให้ลองกินฟักทองอ่ะ
อร่อยไหมครับ
อร่อยไหม อร่อยชูเยี่ยมแบบนี้เยี่ยม อ่ะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ออกซี่ด้วยเพราะว่าจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ของออกซี่นะจ๊ะมาดูว่าคลิปหน้าเราจะมาทานอะไรกันอีกเราจะมาทานอะไรกับน้อง น้องชื่อข้าวปั้นนะทุกคนเผื่อแบบอาจจะมีใครถาม เดี๋ยวเรามาดูว่าคลิปหน้าเราจะมาทานอะไรกันบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายแล้วก็บ๊ายบาย